สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้มาพูดถึงReal Money นะครับ เงินแท้ในโลกปลอมกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ฟังคุณหนุ่มนะมาอีกแล้วนะครับ เหมือนเดิม แกบอกว่า สิ่งที่เป็นเรียกว่าเป็น Real Money เนี่ยนะครับ หรือว่าเงินจริงๆเนี่ย โอกาสที่มันจะเสื่อมมูลค่าลงเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับ สำหรับแนวคิดนี้นะครับ ความเชื่อเงินตราที่แท้จริงนะครับ หรือว่า Real Money เนี่ย วันนี้จะหยิบมา คุยกับเพื่อนในประมาณ 5 หัวข้อนะครับผม มาเริ่มที่หัวข้อที่ 1 เลยนะฮะ หนึ่งก็คือความเชื่อครับ เงินเนี่ยมันคือความเชื่อใช่ไหมฮะ มันไม่ได้เชื่อแค่เราคนเดียว แต่ว่าเชื่อกันทั้งโลกเลยนะครับ เงินในรูปแบบที่เราใช้กันทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ธนบัตรนะครับ หรือว่า รูปแบบของดิจิทัลแบงก์เนาะ ก็ไม่ได้มีมูลค่าด้วยตัวมันเองเลยนะครับ แต่ว่า มีค่าก็เพราะ คนเชื่อว่ามันมีค่านะพูดง่ายๆก็คือเรายอมรับ ในการแลกเปลี่ยนของกับเงินนะเพราะว่าเรารู้ว่าคนอื่นก็ยอมแลกเช่นเดียวกันเนาะ แต่ว่าความเชื่อนี้เนี่ยก็ผูกติดกับรัฐนะครับ และก็ระบบเศรษฐกิจเป็นหลัก ถ้า รัฐจะ ล่มจมนะครับ หรือว่าล่มสลาย หรือก็คือความเชื่อในระบบเศรษฐกิจเนี่ยก็ อันตรธานหายไปนะ เงินกระดาษก็อาจจะกลายเป็นแค่ เศษกระดาษเปล่าๆนะครับ ไม่ได้มีค่าอะไรเนาะ เมื่อใดก็ตามที่ รัฐบาลยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับ เงินนี้ก็จะมีความหมาย แล้วก็สามารถใช้หนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ อย่างที่ธนบัตรทุกใบนะที่เขียนไว้เลยนะ ฮะอย่างใบนี้ก็เขียนไว้ว่า ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ อันนี้เขาเขียนไว้เลยนะฮะ คราวนี้ ประเด็นที่2ครับก็คือ Real Money เนาะสิ่งที่ไม่ต้องพึ่งรัฐในการ ยืนยันนะฮะคุณค่า Real Money ในความหมายลึกๆเนี่ยคือสิ่งที่มี มูลค่าในตัวมันเองนะครับ หรือสิ่งที่มนุษย์เนี่ยให้คุณค่ากับมันมาโดยตลอดในทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นทองคำนะครับที่เป็นตัวอย่างที่ดีมาก เพราะมีความหายากเนาะ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ แล้วก็คนทั่วโลกเนี่ยก็ยอมรับมาเป็นพันปีแล้ว 2 ก็คือที่ดินนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์เนาะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็เป็นทรัพยากรที่จำเป็น ต่อการดำรงชีวิตนะครับ เช่นการเพาะปลูกหรือว่าอยู่อาศัย 3 ก็จะเป็นของสะสมบางประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ภาพวาดระดับโลกนะครับ เพชร หรือว่าของหายากระดับประวัติศาสตร์นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ความนิยมในสังคมยุคนั้นด้วยนะครับ อย่างในยุคหนึ่งเนี่ยเราก็เคย ชื่นชอบ สีม่วงกันนะครับสีม่วงเป็นสีที่เคยราคาแพงในยุคสมัยหนึ่งแทบจะสามารถแบบ แลกทองคำได้นะครับมันมีค่ามากแต่ พอมีคนคิดค้นสีม่วงขึ้นมาได้นะครับด้วยความบังเอิญเนาะสีม่วงก็จะกลายเป็นสีที่ธรรมดานะครับที่หาได้ทั่วไป นะครับ ต่อมาครับ คุณสมบัติของ Real Money นะฮะสิ่งที่จะถือว่าเป็น Real Money ต้องมีคุณสมบัติหลักๆดังนี้ครับ 1ครับหายาก ก็คือไม่สามารถสร้างหรือว่าพิมพ์เพิ่มได้ง่ายนะครับเช่นทองคำที่ต้องขุด หรืออาจจะเป็น Bitcoin ก็ได้นะฮะ2ครับก็คือทนทานนะฮะไม่เสื่อมสภาพเมื่อการเวลานั้นผ่านไป3ครับแลกเปลี่ยนได้เนาะ ต้องแบ่งหรือว่าต้องพกพาได้ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ทองคำเนี่ยก็เป็นข้อเสียนะครับเพราะว่ามันพอถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็จะแบ่งไม่ได้อีกนะมันยุ่งยากมาก เนาะ แล้วก็3ครับ3คือแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน4ครับคือการเป็นที่ยอมรับเนาะคนส่วนใหญ่ยอมรับว่ามันมีค่ามันจะไม่ใช่แค่การเชื่อแค่ผมคนเดียวหรือเชื่อแค่คุณคนเดียวมันต้องเป็นการเชื่อพร้อมกันทั้งหมดนะครับว่าสิ่งนี้เนี่ย มันสามารถเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนได้นะ และข้อสุดท้ายครับคือการเก็บมูลค่าได้เนาะ ก็คือไม่สูญเสียมูลค่าในระยะยาวนั่นเองนะครับ ข้อที่4ครับมาพูดถึงมุมมองเชิงประวัติศาสตร์และก็สมัยใหม่กันบ้างนะครับอดีตครับ สังคมโบราณนะครับก็เคยใช้วัวเนาะ ใช้หอยนะครับใช้หินเป็นเงิน เพราะว่ามันมีความหายากแล้วก็ผู้คนเนี่ยก็เชื่อถือใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยเราใช้ fiat money นะฮะหรือว่าเงินตราที่ ไม่มีมูลค่าตามวัตถุเนาะแต่ว่ารัฐเนี่ยเป็นคนที่รับรองเองนะครับไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์นะครับหรือว่าจะเป็นเงินบาทหรือว่าจะเป็นเงินยูโรนะฮะ อนาคตเนี่ยบางคนก็เริ่มเชื่อว่า Bitcoin นะครับหรือว่าคริปโตบางประเภทเนี่ย ก็อาจจะกลายเป็น Real Money ในยุคสมัยใหม่นะซึ่งปัจจุบันนี้ก็ เท่าไหร่แล้วอะ16 ปีนะฮะ16 หรือ 17 ปีแล้วล่ะ เพราะว่ามีการควบคุมปริมาณนะครับและก็ ไม่ต้องพึ่งพิงรัฐเนาะ คราวนี้ สิ่งที่ Bitcoin ทำได้นะครับมันก็ตอบโจทย์ ข้อ 3 ที่ผมเพิ่งพูดไปตะกี้เลยนะครับว่า มันค่อนข้างที่จะ สร้างขึ้นมานะครับได้แต่ว่ามันค่อนข้างจะยากเนาะต้องใช้พลังงานนะ มันไม่สามารถที่อยู่เฉยๆแล้วเราจะเสกขึ้นมาได้เลยนะ มันทนทานนะครับมันไม่สามารถที่จะเสื่อมสภาพเมื่อเวลาผ่านไปเนาะสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับสามารถโอนจากตรงนี้ไปตรงนี้ได้เนาะ ไปที่ยอมรับนะครับผู้คนก็เริ่มเชื่อกันถึงแม้ ตอนนี้ก็ยังเป็นจำนวนที่ไม่ได้เยอะมากเนาะแต่ว่าผู้คนก็เริ่มที่จะยอมรับมาแล้วสำหรับคนรุ่นใหม่ๆสามารถเก็บ มูลค่าได้นะครับไม่สูญเสียมูลค่าในระยะยาวนะครับ คือมันฟ้องมาทั้งหมดเลยนะฮะ Bitcoin เนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สะสมก็สะสมต่อไปนะครับ คราวนี้มาพูดถึงข้อที่5กันครับข้อถกเถียงและก็มุมมองที่น่าสนใจเนาะ Real Money เนี่ยไม่ได้หมายถึงกำไรสูงสุดนะครับแต่ว่ามันหมายถึง ไม่สูญเสียมูลค่าเมื่อเวลาผ่านไปเนาะอสังหาทำได้ นะครับบางทำเล เนาะ ก็ อาจจะมีมูลค่าสูงมากขึ้นเนาะถ้ามีคนเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะครับโค้ชหนุ่มแกบอกว่าสิ่งที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับอสังหาหรือว่าที่อยู่ได้ก็คือคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอสังหาเนี่ยมันมีชีวิตชีวาคนที่จะทำ สิ่งที่จะทำให้มันมีชีวิตชีวาได้ก็คือคนนะครับก็คือคนที่ ให้ค่ามันนะครับแล้วคนตามหาอะไรคนตามหางานนะเพราะฉะนั้นถ้างานอยู่ที่ไหนโอกาสที่อสังหานะครับ หรือว่ามูลค่าของอสังหาที่นั่นจะเกิดขึ้นก็มีโอกาสสูงนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันบางทำเลก็มีโอกาสนะที่จะเสื่อมมูลค่าได้ถ้าไม่มีความต้องการแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองที่ร้างไปแล้วนะไม่มีคนอยู่แล้วเนาะทองคำเนี่ยก็มีช่วงที่ราคามันผันผวนนะฮะแต่ก็โดยรวมก็ถือว่ายังเป็น store of value ได้นะครับ อ่ะก็ หมดนะฮะประมาณนี้เนาะ โอเคคราวนี้ไม่ว่าเพื่อนๆจะ ถือครองทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราสามารถแปลงนะสิ่งที่เรียกว่าทุนมนุษย์ของเราเมื่อเราทำงานหาเงินมาได้นะครับเราก็พยายามแปลงเงินที่เราหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงเราเนี่ย หรือว่าทุนมนุษย์ของเราเนี่ยให้มันกลายเป็นสินทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับเมื่อเราได้ศึกษาทำความเข้าใจแล้วไม่ว่าจะเป็นหุ้น ไม่ว่าจะเป็นอสังหานะครับทำให้ทรัพย์สินเหล่านี้เนี่ยมันใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เพราะเมื่อวันหนึ่งครับที่ทรัพย์สินเหล่านี้มันใหญ่โตขึ้นแล้วมันสามารถสร้างกระแสเงินสดได้ นะฮะ หรือว่ามันสามารถทำเงินปันผล นะฮะได้ เยอะมากพอหรือว่าเงินปันผลเนี่ยสามารถมา cover กับค่าใช้จ่ายที่เรามีได้นะวันนั้นเราก็สามารถที่จะ เกษียณได้หรือว่าหยุดนะที่จะ พักผ่อน นะครับหรือว่าหยุด การทำงานเนาะเพื่อที่จะพักนะครับ เพราะ บางช่วงจังหวะของชีวิตเนี่ย เราอาจจะไม่มีแรงความรู้ความสามารถเราอาจจะ ไม่สามารถหาเงินได้นะฮะไม่สามารถที่จะไปสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้เลยแต่ผมว่าตราบใดที่คุณยังเรียนรู้ปรับตัวนะครับแล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับยุคสมัยใหม่ตลอดเวลาเนี่ย เครื่องไม้เครื่องมือที่มันเกิดขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นโอกาส ที่จะทำให้คุณนั้น ได้เปรียบและก็ สามารถเอาชนะมือใหม่ได้นะครับเพราะว่าคุณมีทั้งความรู้มีทั้งประสบการณ์และคุณยัง ศึกษาเครื่องมือใหม่ๆได้อีกนะครับแต่เด็กๆที่เป็นมือใหม่มานะครับเขาก็ยังไม่มี องค์ความรู้อะไรเลยเขาก็ต้องลองผิดลองถูกนะครับ เขายังไม่มีประสบการณ์ในการที่จะล้มเหลวนะครับแต่ว่าคุณเนี่ยคุณผ่านอะไรมาเยอะพอสมควรนะฮะตรงนี้ก็เลยเป็นข้อได้เปรียบที่จะทำให้คุณนั้นเอาชนะได้เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สิ่งที่เราผิดสิ่งที่เราพลาดนะครับในอดีตนี่แหละมันก็คือบทเรียนสำคัญ ที่จะทำให้เรานั้น ก้าว ต่อไป นะครับผม สิ่งที่เป็นเงินจริงๆนะครับ อย่างแนวคิดที่นี้ที่พูดถึงเนี่ยนะฮะ Real Money เนี่ย ก็อย่างที่เขาบอกกันแหละว่า มันเป็นสิ่งที่ รักษานะครับมูลค่าในตัวมันเองได้ เนาะ คราวนี้ ตรงไหนนะ หรือมันคือสิ่งที่มนุษย์เนี่ยให้คุณค่ากับมันนะฮะมาโดยตลอดในทุกยุคทุกสมัยนะครับ ทองคำเนี่ยก็ได้รับการพิสูจน์แล้วที่ดินก็ได้รับการพิสูจน์แล้วอสังหาริมทรัพย์ก็ได้รับการพิสูจน์แล้ว ของสะสมบางประเภทนะภาพวาดระดับโลกเพชร เนาะหรือของหายากระดับประวัติศาสตร์เนี่ย นะฮะมันก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันคือทรัพย์สินจริงๆนะฮะมันก็พร้อมที่จะรักษามูลค่าของมันไปได้เรื่อยๆตราบใดที่ยังมีคนเชื่อตราบใดที่ยังมีคนให้ค่ามันนะครับมันก็ยังขายได้ นะครับใน กลุ่มนะครับหรือว่าในตลาดนะครับหรือว่าในกลุ่ม ที่ เรานั้นสนใจนะครับเขาก็ยังมีการซื้อขายกันเป็นเรื่องธรรมดา เนาะโอเคสำหรับวันนี้มีประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ